สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ครูเก๋จะมาสอนวิธีการพับที่คั่นหนังสือแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวมาดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้ก็เป็นกระดาษปกขนาด เอ สี่ นะคะ พับให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ โดยการพับกระดาษเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ รีดให้เรียบ แล้วใช้กรรไกรนะคะ ตัดส่วนที่เหลือออก ตัดเลยนะคะ ตัดแบบนี้เลย เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราจะมาพับครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วรีดให้เรียบค่ะ กางออก แล้วพับมุมเข้ามานะคะ หาตรงกลาง ทำเหมือนกันทั้งสองด้าน รีดให้เรียบด้วยค่ะ จากนั้นกางออกนะคะ กางออกแล้วพับด้านล่างนะคะ ขึ้นมาหาด้านบน แล้วรีดให้เรียบค่ะ จากนั้นเราจะพับด้านข้างนะคะ เข้ามาแล้ว พับขึ้นไปด้านบน แบ่งครึ่งนะคะ พับขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลย พับลงมาแบ่งครึ่ง พับขึ้นด้านบนแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อว่าเวลาที่เราจะสอดเข้าไปด้านในมันจะง่ายกว่านะคะ รีดให้เรียบแล้วก็กางออกเหมือนเดิม จากนั้นเราจะสอดด้านปลายของกระดาษนะคะ เข้าไปด้านใน ตามรอยพับพับที่เราพับไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ พับเข้าไปเลย ใช้มือรีดให้เรียบค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นต่อไปเราจะตกแต่งที่คั่นหนังสือของเรา โดยใช้ตาวิ้งนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ใช้กรรไกรตัด ค่อยๆตัดนะคะ ค่อยๆตัดแล้วก็ถ้าตาวิ้งนี้สามารถที่จะหาได้จาก Google นะคะ มีที่หลายๆคนที่เขาทำแจกนะคะ อยู่ใน Google ก็หาได้ง่ายค่ะ พิมพ์เข้าไปว่าตาวิ้งก็สามารถที่จะปริ้นเอามาใช้ได้เลย ค่อยๆตัดทีละข้างนะคะ ตัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ โอเค เมื่อได้แล้วเราจะ หาจุดก่อนว่าเราจะติดตรงไหน แล้วใช้กาว กาวลาเท็กซ์แบบนี้ก็ได้ค่ะ ติด ลงไปด้านหลังของตาวิ้งของเรา แล้วติดเข้าไป ที่ที่คั่นหนังสือเลย ทีละข้างนะคะ โอเค อีกข้างหนึ่งค่ะ ทากาวไว้ที่ด้านหลังเหมือนเดิม แล้วก็ ติดลงไปเลย แบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เราใช้กระดาษสีแดงนะคะ มาตกแต่ง ด้านบนของที่ คั่นหนังสือ เราจะทำเป็นรูปไก่นะคะ เดี๋ยวพับแล้วก็แบ่งออกมาตัด ตัดตามแบบนี้เลยนะคะ ตัดตามแบบนี้เลย ให้โค้งๆนิดนึง เพื่อจะเอามาติดไว้ด้านบนให้เป็นไก่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้ว อ่า เราลองจัดดูก่อน จากนั้นก็ทากาว แล้วนำไปติดไว้ที่ด้านบนของ ตัวชิ้นงานค่ะ แบบนี้ค่ะ อ่า จากนั้นก็ ใช้กระดาษสีแดงเหมือนเดิมนะคะ พับเข้ามา ตรงนี้เราจะตัดแล้วก็ทำเป็นปากของไก่นะคะ พับ ด้าน บนไว้นิดนึงนะคะ ไม่ ไม่ใช่แบ่งครึ่งนะคะ พับไว้นิดนึงเพื่อเราจะทำเป็นจะงอยปากของไก่นะคะ ตัดเลย พับแล้วตัดเลย ด้านบนจะสั้นแล้วด้านล่างให้ยาวกว่านิดนึงนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ใช้กาวนะคะ ติดด้าน ด้านบนที่สั้นกว่านะคะ แล้วนำไป ติด ที่ เจ้าไก่น้อยของเราเลยนะคะ เป็นปากนะคะ แบบนี้ โอเค นี่ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ น่ารักมากๆเลย